สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับพี่ใหญ่ตระกูล Softail Harley Davidson Fat Boy ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวล้อแบบใหม่ค่ะ แล้วก็โลโก้ถังน้ำมันแบบใหม่นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะลูกค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Boy คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สเปค MLY ตัวประกอบไทย เป็นรถที่ผลิตเดือน สอง ปี ยี่สิบสอง Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand เครื่องยนต์นะคะเป็น Milwaukee-Eight ค่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ CUBIC หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc ตัวรถเป็นสีดำ Vivid Black เดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับปี ยี่สิบสอง ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนมานะคะ ก็จะเป็นล้อแบบใหม่ก็จะเป็นล้อรูๆแบบนี้นะคะ โลโก้ข้างถังน้ำมันค่ะ ก็จะมีปีกนกข้างเดียวนะคะ แล้วก็มีดวงดาวแล้วก็วงแหวนที่เป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวรถนะคะเป็นโครเมียมหมดแล้วนะคะ จากตัวก่อนจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะก็จะมีท่อ Vance and Hines กรองเป็นของ TRASK ค่ะ คันนี้จูน DIRECT Tune นะคะ ช่วงล่างคันนี้ค่ะจัดเต็มค่ะลูกค้าโช้คหน้าเป็นของ OHLINS นะคะ นี่เลยค่ะ ยังไม่พอค่ะ โช้คหลังก็ OHLINS นะคะ นุ่มเหมือนขี่บนเมฆแน่นอนค่ะ แคชบาร์ตัวรถนะคะเป็นของ HD ค่ะ แฮนด์นะคะเป็นแฮนด์ Big Boy ค่ะ แฮนด์นะคะเป็นแฮนด์ Big Boy สีดำค่ะ สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HD ค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเป็นของ HD รุ่นล็อกได้ค่ะ หล่อๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ เป็นรุ่นในตำนานเลยคนเหล็กนะคะ ยอดฮิตตลอดกาลค่ะ มีเข้ามากี่คันก็คือปลิวนะคะ คันนี้รับรองว่าปลิวอีกคันแน่นอนนะคะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้าง NMD ค่ะ ฝาเดอร์บี้หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ รถปี ยี่สิบสอง แท้เลขเกียร์ทีสองสองค่ะลูกค้า โลโก้แบบใหม่สวยงามนะคะ กลางถังน้ำมันก็จะมีคำว่า Fat Boy แบบนี้เลยค่ะ ราคาค่าตัวตารางดาวผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ